ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยกล้าลงมือทำคุณต้องฟังคลิปนี้ดีๆเลย จริงๆมันมีอยู่สามคำถามที่คุณต้องถามตัวเอง มีแค่นั้นเลยนะครับคำถามที่หนึ่งคือ ฝันของคุณคืออะไร สอง อุปสรรคคืออะไร และสามข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติข้อหนึ่งฝันคืออยากลดน้ำหนัก อยากหุ่นดี อยาก healthy ข้อสองอุปสรรคบ้านไกล แล้วก็ขี้เกียจ วันนี้ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักจริงๆ ถ้าฝันมันใหญ่กว่าข้อสองถ้าถ้าหนึ่งใหญ่กว่าข้อสองคุณก็จะทำลงมือทำแต่ถ้าวันนี้ข้ออ้างมันใหญ่กว่าความฝัน คุณก็จะไม่ทำให้ตัวอย่างหนึ่งก็ได้ครับสามข้อเหมือนกันครับ อยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ อยากให้เงินท่านมากกว่านี้ต่อเดือน ข้อสองตอนนี้ปัญหาอุปสรรคก็คือรายได้น้อย และข้อสามอะไรสำคัญกว่ากัน ถ้าคุณยืนยันว่าเฮ้ยข้อหนึ่งสำคัญกว่าคือดูแลพ่อแม่ให้ดีกว่านี้สำคัญกว่า ให้เงินท่านมากกว่านี้สำคัญกว่า เชื่อไหมครับว่าคุณก็จะไปหา solution ข้อสองเอง เช่นทำงานที่สองทำงานที่สามทำงานมากขึ้น เปลี่ยนงานทำงานหนักขึ้น อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ฝันนั้นเป็นจริงก็คือดูแลพ่อแม่ให้ดีขึ้นได้ แต่ว่าจริงๆชีวิตนี้ทำไม่ทำมีแค่สามอย่างเท่านั้นเองครับ ฝันของคุณคืออะไร ข้อสองอุปสรรคคืออะไร และข้อสามจริงๆแล้วเนี่ยฝันกับอุปสรรคของคุณนั้นอะไรมันใหญ่กว่ากัน ลองถามตัวเองดูนะครับ เราไปเจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ